จากกรณีที่รุ่งรัตน์ภูมิจันทึกนะครับปีกตัวเก่งทีมชาติไทยนะของสโมสรแบงคอกนะครับ คือ น้องเพิ่งติดทีมชาติมาแค่ 5 นัดเท่านั้นนะ โดนแฟนบอลด่าจากแมตช์ที่เสมอลาว 1-1 นะครับ แล้วน้องก็ ไปเถียง ไปสบถไปปะทะคารมกับแฟนบอลนะครับ แล้วกลายเป็นข่าวดังอย่างที่เห็นนะเนาะ ก็ต้องบอกงี้ว่า สิ่งที่รุ่งรัตน์ทำเนี่ย น้องชื่อเล่นว่าปิ้นนะครับสิ่งที่น้องทำเนี่ยสมควรไหมก็ต้องบอกว่าไม่สมควรนะ แต่ไอ้แฟนบอลเนี่ย สมควรไปด่าไหมก็ไม่นะ มันก็เละเทะทั้งคู่อ่ะ คือ ถ้ามองในมุมของนักบอลเนี่ย นักบอลทุกคนน่ะเมื่อลงไปในสนามแล้วอ่ะมันมีความเป็นมืออาชีพกันอยู่แล้ว มันตั้งใจเล่นกันทุกคนแหละอย่างรุ่งรัตน์เนี่ยผมก็ว่า น้องก็มีความตั้งใจสูง สูงมากๆแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้พอใจฟอร์มการเล่นของตัวเองสักเท่าไหร่แล้วก็เข้าใจดีว่าสถานการณ์ของแมตช์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่ามันก็หลีกหนีไม่พ้นความคาดหวังของแฟนบอลหรอก คือสมาคมฟุตบอลเราอ่ะมันก็ เป็นอย่างเงี้ย ให้แฟนบอลเนี่ยเสพติดชัยชนะแบบที่มันไร้ค่าชัยชนะซีเกมชัยชนะคิงคัพชัยชนะแมตช์กระชับมิตรอะไรเงี้ย เราก็จะแบบว่าอยู่กับ ความสำเร็จเล็กๆไร้ประโยชน์แบบนี้กันจนเคยตัวเคยชินอยู่แล้วไง แล้วพอ การเสมอลาวเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แฟนบอลแบบเนี้ยรับไม่ได้แต่เราต้องอย่าลืมนะว่า2แมตช์เนี่ยมันเป็น2แมตช์แห่งโอกาสสำหรับนักบอลสมัยใหม่นักบอลรุ่นใหม่นักบอลหน้าใหม่ ที่ฟอร์มดีในไทยลีกครับแล้วก็เรียกมาติดเนี่ยจะเห็นว่า2แมตช์ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีพวกตัวเก่าๆลงเล่นเลยนะ ไม่มีเลย แล้วรุ่งรัตน์เนี่ยเพิ่งติดทีมชาติแค่5แมตช์เท่านั้นนะ เพิ่งเล่นทีมชาติไทยได้ไม่กี่แมตช์เอง จะให้ไปเก่งเหมือนแบบ ธีราทรธีรศิลป์อะไรที่เล่นมา 10-20 ปีอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ครับแล้วก็ 90% ของทีมชาติไทย ชุดกระชับมิตร2แมตช์เนี่ย ก็ ไม่ติดทีมชาติกันมาก่อนเลย เราต้องนึกภาพนะคนที่แบบไม่เคยเล่นด้วยกันเนี่ย ต่างคนต่างมาเนี่ยมารวมกันในเวลาไม่ถึง1อาทิตย์ ไม่เคยเล่นด้วยกัน ไม่เคยติดทีมชาติเวทีทีมชาติเนี่ยเป็นเวทีใหม่สำหรับพวกเขามาก ซึ่ง อะไรที่มันแบบเป็นครั้งแรกในชีวิตอะไรเงี้ยแน่นอนว่ามันทำออกมาไม่ดีเป็นเรื่องปกติ ผมก็งงว่าทำไมแฟนบอลพวกนี้แม่งไม่เข้าใจเรื่องนี้วะ ทำไมไปคาดหวังกับ แบบ นักบอลหน้าใหม่พวกนี้วะแต่ละคนแม่งแบบเด็กๆทั้งนั้นเลย 70% เนี่ยอายุไม่ถึง25ทั้งนั้นเลยนักบอลทีมชาติไทยเนี่ย อีกประมาณ 40% เนี่ย 30-40% เนี่ยก็เป็นพวก25ขึ้นไป30 31อะไรเงี้ย มันก็มารวมกัน ด้วยเวลาไม่ถึง1อาทิตย์เนี่ย จะให้เล่นดีเล่นเก่งแบบ ยิงที 5-0 10-0 เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว คนไม่เคยเล่นด้วยกันน่ะ อย่างกรณีรุ่งรัตน์เนี่ยถามว่าสมควรไหมที่เขาตอบโต้แฟนบอลแบบนี้ก็ไม่สมควร แต่เขาก็ออกมาขอโทษแล้วนะครับก็จริงๆมันก็ให้อภัยกันได้แหละของเนี่ยในส่วนตัวผมอะผมให้อภัยอยู่แล้วแล้วผมก็ไม่คิดจะด่านักบอลแบบนี้ด้วย ถ้าเราเล่นบอลเป็นเนี่ย เราเคยเตะบอลเคยแข่งบอลเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่านักบอลเนี่ยเขาตั้งใจมากๆกันทุกคนแหละด้วยความเป็นมืออาชีพนักฟุตบอลอาชีพอ่ะเขาไม่มีแบบลงไปแบบเดินเล่นต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กหรอกแต่ก็อย่างที่บอกแหละพอแฟนบอลเนี่ย มันคาดหวังสูงอ่ะคาดหวังว่าต้องชนะเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไหนใจพวกนักลงทุนดิ <laughs> ที่เมื่อวานเนี่ย ไทยได้แต้มต่อ เท่าไหร่3นะคือยังไม่ทันแข่งเลยลาวนำไทยไปก่อนแล้ว3ลูกทั้งที่นักเตะทั้งหมดเนี่ย เป็นนักเตะหน้าใหม่เนี่ยมันก็เลยเกิดความคาดหวังต้องเข้าใจว่าความคาดหวังมันรุนแรง ก็จำไว้เป็นบทเรียนแล้วกันนะสำหรับ รุ่งรัตน์ภูมิจันทึกนะครับหรือว่าน้องปิ้นนะ จำไว้เป็นบทเรียน ส่วนแฟนบอลเนี่ยก็คาดหวังให้มันน้อยๆลงหน่อยไปคาดหวังในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆดีกว่าทัวร์นาเมนต์เล็กๆเนี่ย ให้เด็กๆเขาได้ฉายแสงได้ปล่อยของได้โค้ชเขาได้ลองอะไรใหม่ๆ ให้ฟุตบอลมันแบบ ได้มีมิติมากขึ้นน่ะไม่ใช่อะไรก็ใช้แต่ชุดใหญ่ชุดใหญ่ชุดใหญ่ ไม่ว่าเวทีไหนก็ต้องชุดใหญ่อย่างเดียวเงี้ย แล้วเมื่อไหร่บอลมันจะพัฒนาล่ะ Japan Way อ่ะที่อิชิอิเขาพยายามจะนำเสนอ ยังไม่ทันไรเลยพวกมึงก็ด่ากันแล้ว โอ้